อเออเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยปั๊บปั๊บต้นเอา อือหือ อือหือ
ลูกชายตายิ้มแห่งบางกอกไม้แดง อาจได้BKL ค่าตัวโคตรแพง เรื่องดีไม่เคยทำจำได้แต่เรื่องชั่ว กูร้องประกาศให้ทั่ว ว่าคนชั่วเจ็ดแผ่นดิน
ความเดิมจาก EP ที่แล้วพี่วอกกับพี่ยมอาศัยสถานการณ์ที่น้องต้นอกหักจากการบอกรักเพื่อนของตัวเอง ให้รู้ว่าเป็นคนดีมันมักไม่ได้อะไรหรอกนะครับ เดินทางเข้าสู่ด้านมืดดีกว่า Welcome to Dark Side จากนั้นน้องต้นก็ก้าวเข้าสู่เส้นทางของลูกผู้ชายสายปาร์ตี้ทันทีครับ แล้วถึงแม้การปาร์ตี้ในครั้งนี้จะดูว่าเป็นการประชดชีวิต หรือทำเพื่อให้น้องพลอยหันกลับมาชอบตัวเองก็ตาม แต่นั่นก็จุดประกายความหวังให้กับสามชั่วเดอะแก๊งว่าตัวเองจะไม่ถูกตัดนิ้ว แถมได้รับรางวัลที่พิเศษสุดอีกด้วยนะครับ เรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นยังไง ไปติดตามในเป็นต่อ Uncensored สำมะเลเพลย์บอย EP ที่ 5 ครับผม ก่อนไปรบกวนเพื่อนๆ กดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ
ล็อก
เหตุการณ์ต่อจาก EP ที่แล้วเลยนะครับ น้องต้นได้เป็นส่วนหนึ่งของงานปาร์ตี้ที่มีสาวๆ อยู่เพียบเลยนะครับพลอยให้สามชั่วเดอะแก๊งได้มีความสุขไปด้วย อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยครับ อันนี้น่าจะเป็นธีมฮาโลวีนแล้วมั้ง <laughs> ถัดมาเป็นแบบหวานแหววเซ็กซี่น่ารักนะครับ คงจะปาร์ตี้กันสนุกสนานหลายธีมเลยแหละครับ แต่ที่ใบหน้าของพี่เป็นต่อเนี่ยถึงแม้จะมีรอยยิ้ม แต่ก็เป็นรอยยิ้มที่แอบกังวลอยู่นะครับ ตัดมาอีกทีที่ข้างสระน้ำก็ปรากฏว่ามีสาวๆใส่ชุดบิกินี่นอนระเกะระกะกันเลยละครับ เมื่อพี่เป็นต่อ and the gang มาถึงที่นี่ก็มองเห็นน้องต้นนอนอยู่ที่ตรงนั้น เมื่อพี่ต่อมองใบหน้าของน้องต้น แล้วรู้สึกว่าสงสารเป็นอย่างยิ่งครับ เพราะรู้สึกว่าสิ่งที่น้องต้นทำมันไม่ใช่ตัวตนของเขา เขาแค่ประชดหรือพยายามทำบางอย่างที่แตกต่างไปเท่านั้นเอง เมื่อพี่เป็นต่อปลุกน้องต้นขึ้นมาก็ถามว่าที่ทำอยู่นี่แน่ใจแล้วเหรอว่าอยากเป็นแบบนี้ ทำให้คนดูอย่างเรารับรู้นะครับว่าพี่เป็นต่อรู้สึกไม่เหมือนกับสามชั่วเดอะแก๊งนะ ที่รู้สึกว่า complete แล้วแหละ แต่พี่เป็นต่อรู้สึกว่ากำลังทำในสิ่งที่ไม่ควรทำอยู่นะครับ ภาพตัดมาอีกทีรุ่งขึ้นของวันใหม่ ด้านหน้าของสำนักงาน Playboy มีสาวๆบันนี่ยืนเรียงแถวอยู่พร้อมกับสามชั่วเดอะแก๊งครับและนั่นเป็นวันที่พิเชษกลับมานะฮะเมื่อพิเชษมาถึงก็ถามหาหลานของตัวเองว่าตอนนี้เปลี่ยนไปเป็นเพลย์บอยหรือยังทุกคนตอบอย่างดีใจว่าเปลี่ยนไปแล้วไม่เชื่อก็ลองเข้าไปดูนะฮะจากนั้นพิเชษก็เดินเข้าไปในสำนักงานเพลย์บอยและพบกับหลานตัวเองกำลังปาร์ตี้ด้วยความสนุกสนานครับแกดีใจมากจากนั้นพี่ยมก็ทวงสัญญาว่าพี่เชษเคยบอกไว้แล้วว่าหากทำภารกิจสำเร็จจะขออะไรก็ได้เพื่อนๆรู้ไหมครับพี่ยมขออะไร ไม่ต้องเดาเลยครับแกขอมาปาร์ตี้ที่สำนักงานเพลย์บอยตลอดชีวิตครับผมซึ่งพี่เชษก็ตกลงครับสามชั่วเดอะแก๊งดีใจเป็นอย่างมาก พี่ยมยังทวงสัญญาว่าจะมีรางวัลพิเศษให้อีกด้วยไม่ใช่เหรอครับ พี่เชษก็บอกว่าไม่ต้องกลัวรับรองว่าน้องๆฟินสุดๆแน่นอนหลังจากนั้นพี่เป็นต่อก็เดินเข้ามาครับ พี่อู๊ดเล่าเรื่องที่ทุกคนกำลังได้รับรางวัลด้วยความดีใจให้พี่เป็นต่อฟังจากนั้นพี่เป็นต่อก็ไม่พอใจฮะแล้วเรียกทุกคนออกมาข้างนอกพี่เชษและหลานต้นก็ได้พบกันและสิ่งที่ลุงคนนี้คาดหวังก็คือได้มีโอกาสปาร์ตี้ไปพร้อมกับหลานของตัวเองครับจากนั้นทั้งคู่ก็ปาร์ตี้ไปด้วยกันทางด้านพี่เป็นต่อ and the gang พี่เป็นต่อแกบอกว่าไอ้น้องต้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นเพลย์บอยจริงๆมันเป็นเพลย์บอยแบบปลอมๆเพราะมันแค่ประชดชีวิตเท่านั้นและถ้าหากว่าวันหนึ่งมันเลิกเป็นเพลย์บอยขึ้นมาล่ะแน่นอนพวกมึงซวยแน่ตอนนี้แหละครับสามชั่วเดอะแก๊งก็เริ่มกังวลขึ้นมาแล้วครับพี่ยมเลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นเราก็เปลี่ยนไอ้น้องต้นให้มันเป็นเพลย์บอยจริงๆไปเลยสิซึ่งพี่เป็นต่อก็บอกกับพี่ยมว่ามึงน่าจะเข้าใจเขาว่าเพลย์บอยผิดแล้วล่ะกูว่าเพลย์บอยของมึงกับเพลย์บอยของพี่เชษน่าจะไม่เหมือนกันนะยังไม่ทันจะได้ตอบอะไรสาวบันนี่ก็มาบอกว่าพี่เชษให้มาตามไปทั้งสามชั่วก็ดีอกดีใจครับที่จะได้รับรางวัลที่สุดฟินนั่นเองตัดมาที่หน้าห้องรางวัลพิเศษพี่เชษนี่แกบิ้วสุดๆครับแกบอกว่าสิ่งที่อยู่ในห้องจะทำให้น้องๆมีความสุขที่สุดในชีวิตรับรองฟินยิ่งกว่าฟินจากนั้นเมื่อทั้งสี่เข้าไปในห้องพี่เชษก็เรียกสาวๆออกมาครับภาพอย่างที่เราเห็นเลยครับเป็นสาวๆใส่ชุดหนังบิกินี่ซึ่งห้องนี้มันดูแปลกๆนะครับจากนั้นพี่เชษก็ออกไปจากที่นั่นจริงๆห้องนี้ถ้าจะเรียกว่าเป็นห้องเชือดก็ได้นะครับเพราะสาวๆที่ใส่ชุดหนังเธอมีหน้าที่ในการทำให้ทุกคนมีความสุขแบบเจ็บๆอะครับเริ่มจากสาวๆทำการล็อกแขนของหนุ่มๆก่อนจากนั้นเธอก็นำอุปกรณ์ที่ช่วยให้มีความสุขหรือมีความเจ็บก็ไม่รู้นะครับ ออกมาให้ดูมีทั้งโซ่แส้กุญแจมือเต็มไปหมดเลยแหละครับ ทุกคนดูกังวลหมดเลยนะครับยกเว้นพี่ยมพี่ยมบอกว่ามึงไม่เคยดู Fifty Shades เหรอเจ็บก่อนแล้วค่อยมีความสุขนั่นแหละ มันจะพาพวกเราไปสู่ความสุขที่แท้จริง เริ่มต้นจากแส้ก่อนเลยครับฟาดลงไปเลยครับผมตอนนี้ท้องของทุกคนลายหมดเลยฮะเป็นรอยสีแดงเลยนะผมยังคิดว่าอาจจะโดนฟาดจริงๆนะทุกคนทั้งเจ็บทั้งทรมานแต่ก็ไปไหนไม่ได้ครับพี่ยมก็ได้แต่บิวว่ามึงลองคิดดูถ้าทรมานเสร็จแล้วเราก็จะได้มีโอกาสออดออดกับสาวชุดหนังเลยนะมันยิ่งทำให้พี่วอกเนี่ยมีความหวังมากยิ่งขึ้นนะครับจากนั้นก็เป็นเทียนฮะ <laughs> ผมเราสงสัยจังเลยว่าน้ำตาเทียนที่ติดอยู่กับท้องของทั้งสี่เนี่ยมันของจริงไหมเนี่ย ถ้าของจริงนี่ดูลงทุนมากเลยนะฮะและสิ่งที่เราเห็นอันสุดท้ายก็คือตัวหนีบผ้าฮะหนีบอยู่เต็มใบหน้าของทั้งสี่เลยนะจากนั้นก็ถูกดึงกระชากออกพร้อมกันครับ
ดึง
ร้องลั่นทั้งห้องเลยฮะ <laughs> คงจะร้องด้วยความสุขแล้วเนาะ <laughs> ภาพตัดมาที่มหาวิทยาลัยฮะในห้องเรียนที่มีพลอยนั่งอยู่โดยที่ข้างๆเป็นที่ว่างซึ่งเป็นที่ของน้องต้นนะฮะไม่ได้มาเรียนในมหาลัยกี่วันแล้วก็ไม่รู้นะฮะทำให้พลอยรู้สึกกังวลเป็นอย่างมากเธอนึกถึงตอนที่ต้นมาบอกชอบเธอยิ่งทำให้เธอกังวลมากๆภาพความกังวลนั้นสื่อมาถึงน้องต้นเช่นกันครับต้นอยู่ที่ริมสระน้ำแต่แกนั่งเหม่ออยู่ฮะจนเราคนดูรู้ว่าความสุขที่ต้นมีอยู่ในขณะที่ปาร์ตี้เนี่ยเป็นของปลอมครับเพราะจริงๆแล้วน้องต้นยังคิดถึงน้องพลอยอยู่นะครับระหว่างนั้นน้องมัดไหมบันนี่สาวสวยก็พาพี่เป็นต่อมาพบกับพี่เชษฐ์ซึ่งเป็นต่อได้มองเห็นสีหน้าของน้องต้นที่มีความทุกข์อยู่ในใจยิ่งอยากจะคุยกับพี่เชษฐ์เป็นส่วนตัวอย่างมากครับระหว่างที่พี่เป็นต่อกำลังปรึกษาเรื่องน้องต้นกับพี่เชษฐ์ก็ปรากฏว่าสามชั่วเดอะแก๊งรีบเข้ามาก่อนครับ มันจึงยังไม่ทันที่พี่เป็นต่อจะพูดอะไรกับพี่เชษฐ์ฮะพี่ยมจึงขอดึงตัวพี่เป็นต่อออกไปคุยก่อนพี่ยมต่อว่าพี่เป็นต่อถ้าไปบอกน้องต้นเป็นเพย์บอยปลอมๆพวกเราก็ถูกตัดนิ้วแน่ๆพี่วอกบอกว่าตั้งแต่ได้รางวัลพิเศษจากพี่เชษฐ์เนี่ยเริ่มรู้สึกแล้วนะว่าพี่เชษฐ์เนี่ยไม่น่าจะเป็นคนปกติแน่นอนแกอาจจะตัดนิ้วเราได้จริงๆนะสรุปแล้วรางวัลพิเศษที่ได้แสดงว่าทั้ง4ได้ออดออดกับสาวชุดหนังไปแล้วนะครับ <laughs> หลังจากที่เจ็บตัวนะแล้วพี่ยมก็เสนอว่าเอาอย่างนี้ให้กูลองก่อนลองที่จะเปลี่ยนน้องต้นให้เป็นเพลย์บอยจริงๆก่อนถ้ามันไม่ได้จริงๆค่อยว่ากันซึ่งทางพี่วอกและพี่อู๊ดก็เห็นด้วยครับพี่เป็นต่อไม่ได้ยินยอมอะไรหรอกนะครับแต่ก็ต้องตามๆกันไปแล้วเมื่อทั้งหมดเดินเข้ามาคุยกับพี่เชษฐ์พี่เป็นต่อก็บอกว่าพี่ยมมีไอเดียอยากให้น้องต้นได้มีโอกาสมาฝึกงานทำอีเวนต์ร่วมกันกับทั้ง4ครับพี่เชษฐ์นี่ชื่นชมเลยนะฮะไม่น่าเชื่ออย่างมากว่านี่คือไอเดียที่มาจากพี่ยมนะครับ แผนของพี่ยมก็คือจะใช้น้องทั้ง3คนที่มีความสามารถพิเศษในการยั่วยวนและทำให้ผู้ชายมีความสุขในแต่ละด้าน มาทำให้น้องต้นมีความสุขจนถึงที่สุด เพื่อให้น้องต้นสามารถเดินเข้าสู่เส้นทางของเพลย์บอยที่แท้จริงได้ครับ โดยให้น้องๆทั้ง3ลองสาธิตให้ทุกคนได้ดู
โอ้โห มาแล้วอือหือ อือหือเออเออ เออโอ้ยโอ้ยโอ้ยปั๊บปั๊บต้นเอา อือหือ อืม มันจะโวย โอ้ยพัดก่อนนะจ๊ะ อืม
ตัดภาพมาที่มหาลัยระหว่างที่พลอยรออ้ำมารับกลับบ้าน เพื่อนของพลอยก็ขอให้พลอยไปเป็นเพื่อนหน่อย โดยเธอจะเอาจดหมายไปอ่อยผู้ที่เธอชอบ แต่ก่อนที่จะกลับน้องพลอยได้เห็นรถอ้ำจอดอยู่ที่นั่น เธอจึงเดินมาดูแล้วได้ยินเสียงของผู้หญิงดังขึ้น แต่มันอยู่กับรถกระบะที่อยู่ข้างๆนะครับ ปรากฏว่าเป็นภาพไอ้อ้ำไอ้เวน <laughs> กำลังสำลุยกุ้ยบุยผู้หญิงอยู่เลย นี่ถามจริงมึงคิดจะมีอะไรกันหลังรถกระบะแบบจงแจ้งอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> แล้วเมื่อพลอยเห็น เธอจึงเดินออกมา ไอ้อ้ำก็สเต็ปเดิมครับ กระโดดออกมาแล้วก็ขอโทษน้องพลอย แต่ครั้งนี้พลอยไม่ร้องไห้ครับ เธอไม่ได้รู้สึกเสียใจอะไร เธอบอกเลิกไอ้อ้ำทันที แล้วเธอขอบคุณอ้ำที่ทำให้รู้ว่าใครรักเธอจริงๆ เธอคงหมายถึงต้นนั่นแหละครับ จากนั้นน้องพลอยและเพื่อนก็ขับรถออกมาจากที่นั่น ตัดภาพมาที่ห้องปาร์ตี้ พี่ยมก็จัดสาวๆทั้งสองให้กับน้องอ้ำตามสเต็ปเลยแหละครับ เพื่อให้อ้ำนั้นเสพติดเรื่องอย่างว่าให้มีความสุข จะได้เป็นเพย์บอยที่แท้ true นั่นเอง พี่เป็นต่อได้แต่มองด้วยความกังวลฮะ ระหว่างที่ทั้งหมดกำลังปาร์ตี้อยู่นั้น พี่อู๊ดก็รีบมาบอกกับทุกคนว่าน้องพลอยมาหาน้องต้น นั่นหมายความว่าน้องพลอยจะมาง้อน้องต้นนั่นเอง พี่ยมกับพี่วอกเริ่มกังวลครับ ถ้าหากน้องพลอยมาง้อน้องต้นสำเร็จ น้องต้นก็จะไม่ได้เป็นเพย์บอย นิ้วทุกคนก็จะถูกตัด EP นี้ก็จบลงครับลุ้นกันน่าดูเลยนะครับ ที่สุดแล้วน้องต้นจะเป็นเพย์บอยแบบเต็มตัวจริงๆไหม หรือทั้งหมดจะถูกตัดนิ้วกันแน่ คงต้องไปติดตามใน EP ต่อไปครับ ตัวอย่างตอนหน้าทำเอาคนดูผิดหวังอยู่นะครับ เพราะว่าน้องต้นทำตัวเหมือนเพย์บอยใส่น้องพลอยเฉยเลย ผู้หญิงกุศาห์มาง้อทำไมทำอย่างนั้นก็ไม่รู้ แถมยังมีฉากที่หน้าบางบา พี่วอกโดนไอ้อ้ำต่อยจนล้มลงไปครับ บอดี้การ์ดของมันงัดปืนขึ้นมา ทุกคนจึงไม่กล้าทำอะไร เรื่องราวจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปติดตามกันใน EP ถัดไปครับ ถ้าชอบคลิปนี้รบกวนกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆ อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา และทั้งหมดนี้คือ SDT สวัสดีครับ
เรียกไอ้ตีสี่ตาคุณรู้ว่าผมคือใครปีศาจแจ็คเซ็ตจัดให้ว่าฟองฟอดคือผมเองว่าผมเป็นสายหื่นเพราะทุกๆคืนผมไม่เด็กข่าวมวยสวยตัวเล็กโอ้คนนี้แม่ของลูกตามถึงสุกี้น้ำผมนี่ก็โคตรจะกลัวนักศึกษาวิชาชั่วสิทธิ์รัก